สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ศักดิ์โอ้โหวันนี้วันนี้รายการมวยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> ศึกรวมน้ำใจ คนรักมวยไทย
รวมน้ำใจคนรักมวยไทยกลุ่มพลังใหม่
ครับ ครับผม
โอ้กลุ่มพลังใหม่นี่น่าจะมีหลายคนนะพี่ศักดิ์นะ
ครับผม
แต่วันนี้มวยดีเป็นพิเศษใช่ไหมเราอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ
ครับ
เออซึ่งเวทีแห่งนี้นะผมได้แชมป์โลกที่นี่เลยครั้งแรก
โอ้โหครั้งแรกเลย
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนอู้จับได้หมดเลยเห็นไหม
โอ้โห แน่นอนแน่นอน
ผมได้แชมป์โลกที่นี่ฉะนั้นวันนี้เป็นรายการใหญ่ของพี่ศักดิ์นะ
ครับของยูมวยครับ
ยูมวยยูมวยยูมวย
ยูมวยยูสปอร์ตร่วมกับเรียกว่าคนมวยทั้งหมดนี่แหละพวกในบรรดาเซียนมวยทั้งหลาย
เออคนโอ้รวมใจกันโอ้โหวันนี้รายการใหญ่ด้วย
ใช่ครับ ครับ
คู่เอกวันนี้ใคร
กูเอกก็เจ้ากล้องไก่ดิกุหลาบดำ
โอ้โหก้องไกลกับกุหลาบดำนี่ท่านต้องรู้แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่คู่เดียวนะครับคู่เอกนี่รวมมาทั้งหมดกี่
ไอ้ยา ทั้งหมดทั้งสิบคู่
สิบคู่ สิบคู่เลย
ครับผม
โอ้โหวันนี้คู่เอกทั้งหมดรวมสิบคู่เลยมาอยู่ที่นี่นะครับอย่าลืมมาดูกันที่ได้เริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไปจนตลอดเลยถึงเช้าเลยไหม
<laughs> ไม่ถึงแล้วครับก็ประมาณสี่ห้าทุ่ม
<laughs> เออประมาณสี่ห้าทุ่มก็เสร็จแล้วครับโอ้วันนี้เชียร์มวยก็มารออยู่ที่หน้าเวทีกันเรียบร้อยหลายคนเลยหลายคนเลยวันนี้
ครับผมครับผม โอ้โห ครับ คือตอนนี้เรามีการเลี้ยงอาหารแจก
เออเลี้ยงอาหารฟรีฟรี
ฟรี ค่าดูก็ถูกถูก
ที่หน้าเออ ค่าดูก็ถูกเท่าไหร่เก็บ
ชั้นสามสามร้อยพร้อมตรวจ เอ ทีเค
โอ้โหสาม
ชั้นสองห้าร้อยพร้อมตรวจ
เออ
เอ ทีเคตรวจ
เออ
เอ ที เค ก็สองร้อยแล้ว
โอ้ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญชั้นสามนี่สามร้อย
ชั้นสาม เออ
อ่าที่
ไม่ชั้นสามสามร้อยชั้นชั้นแรกชั้นหนึ่งนี่พันหนึ่ง
ครับ ครับผมครับ
อ่ามาเลยลิงไซพันหนึ่งชั้นสองห้าร้อยชั้นสามห้าไอ้สามร้อยพอ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ค่าตรวจเอทีเคฟรีเออ
<laughs> ใช่ครับ
เออเออนะ
ครับ อืม อืม
โอ้แล้วยังมีนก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 มานี่นี่นี่นกนกก็อยู่ยูสปอร์ตเห็นไหมนกสนุกเกอร์ยูสนุกเกอร์เห็นไหม
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตองมาอีกใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
โอ้โห
มีรถถัง
รถถังด้วย
ครับผม
รถถังจิตเมืองนนท์นะโอ้โหมวยไทย
ครับ
นี่นกนี่ระดับแชมป์ประเทศไทยแล้วแหละเออยอมเลยนะคนนี้ยอมยอมเออ
อ๋อ อ๋อเหรออืม
นะป่าหมดป่าหมด เห็นไหมแป๊บเดียวสามร้อยคนละ
อ๋อ
ไลฟ์สดในเพจไหนครับเนี่ยเพจพี่ของชายใช่ไหม
ใช่ใช่เขาชายสบายไว้เขาชายสบายมวย
ผมได้โฆษณาให้ ได้ครับพี่
เขา
อันนี้เข้ามาดูสาวเราโอเคแป๊บเดียวเดี๋ยวคนเยอะๆครับนะ
เขาสายสบายมวยครับผม อืม เออ
ถูกต้องครับแชมป์ตลอดกาลไม่เคยแพ้ใครแพ้เมียคนเดียวเนี่ยแพ้เมียคนเดียวไม่เป็นไรนะยอมเรายอมเขาเออ
ไอ้ยา เออ อย่างนี้ไม่ใช่
อันนี้แฟนพี่เขาชายใช่ไหมนึก
เออใช่ใช่
เออ
ว่านึกว่าน้องสาว
คือถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะเขาทราย
อ่ะ เออครับ
ครับ
เหมือนกันหมด
เออครับเออ
แพ้เมียหมด
แฟนเนี่ย
ใช่ โอ้โหงานตลอดการวันนี้สิบคู่เอกนะ
ครับผม
มาเลยมาเลยมาดูกันนะครับอ่าแล้วเราข้างหน้ามันข้างหน้านี่เลี้ยงอาหารฟรีด้วย
นะที่ ครับพี่โอ้โหแล้วก็อาหารนี่แต่ละร้านนี่เราคัดสรรมาดีๆทั้งนั้นเลย
เริ่มห้าโมง เอ่อตอนนี้จำหน่ายตั๋วเรียบร้อยแล้วแต่เริ่มมวยนี่เริ่มห้าโมงนะห้าโมงเย็นเลยคู่แรกห้าโมงเย็นอ่า
นะครับเรียกว่ากินฟรี ครับ ครับผมครับผม ครับ
นะครับโอ้โหวันนี้วันนี้คนน่าจะ
คือ นอก
อ่า
นอกจากว่าเรา
อ่า
ได้ดูมวยดีราคาถูกเรายังได้เรียกว่าทำบุญร่วมกันด้วย
อ่า อ่า เอาทำบุญร่วมกันได้เออ
คือว่าเงินจากรายได้นี่เราจะมอบให้กองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยเนี่ยสามแสนบาท
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์การกีฬาให้กับทางผบ.เรือนจำจังหวัดนนท์อีก
เออ เออ โอ้โหดีเลยมากครับดีเลยครับ
หนึ่งแสนบาท แล้วก็ค่ายมวยที่ต่างจังหวัดอีก
ต่างเออ
เออนี่เขาเรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่ของแฟนหมัดมวยนี่
เออ ทำบุญร่วมกันหมด
ทำบุญร่วมกันหมดเออ
เอ้ยดีมากเลยครับ
ครับผม
อ่าผมทำบุญสักร้อยได้ไหมครับ
นี่ <laughs> เท่าไหร่ก็ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้ <laughs>
มีอยู่ร้อยเดียวเบียร์ให้มาร้อยเดียว
เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์พาเดินชม
ได้ครับได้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 
อ่าไปไปไปพี่โอ้ครับครับโอเคขอบคุณคุณนกครับโอ้โหสุดยอด
ครับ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  คือตอนนี้นะครับ
อ่า มีอะไรมีอะไรบ้างมีอาหารการกิน
ครับ
อืม
เออ
อืม อ่า คนเยอะๆคนมารอเข้าไง
นี่ครับ
นี่แฟนมวยก็มารอเข้าเต็มไปหมดเลย
อ่า นี่ครับก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาจากไม้อ้วนของเย็นตาโฟ
นี่ นี่ <laughs>
คือ
สบายดีนะ
ใช่ครับ
เออนี่เลี้ยงข้าวด้วย
คือก็จากใน ในว่าน้องๆในวงการเนี่ยนะครับในไม่ว่าจะเป็นพวกพักยกร่วมมือร่วมใจช่วยกันครับอันนี้ของยุทธศักดิ์ยศศักดิ์ล็อกสามเนี่ยเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆของ
ก๋วยเตี๋ยวนายอ้วน เออ เนาะมา ร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมเออโอ้โหสุดยอดเลย ยุทธศักดิ์โอ้โหครับผม ล็อกสาม นะ
นะครับผมครับผม
ใช่ไหม โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่ศักดิ์
แล้วนี่ก็นี่ครับ อันนี้ก็เรียกว่าเนี่ยทั้งหมด
อาหารการกินโอ้โหสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดี
อ๋อในรอบปีเลย
เยอะขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมา
อันนี้ก็เป็น
สวัสดีครับสวัสดี
อ่าเป็น
โอ้สวัสดีครับโอ้โหนี่ดูดู
เป็นกระเพาะปลา
ดูดิ อันนี้เป็นกระเพาะปลากระเพาะปลา
กระเพาะปลา กระเพาะปลาพระรามห้า
เออ เออพระรามห้านี่เขาเขาเรียกร่วมมือร่วมใจกันนะ
ร่วมเมื่อมือร่วมใจเรียกว่าน้องๆมาช่วยกัน
เออครับผม ทานฟรีได้เลยทานฟรีได้เลย
ทานฟรีเลยครับใครทานได้เลย
ทุกอย่างฟรีอ่า
แล้วก็นี่นี่ครับขนมเบื้องเบื้องยวนอ่า
โอ้ อ่า ขนมเบื้องยวนจากค่ายอะไรพลันชัยด้วยเนี่ย
อ่า ครับผม พลันชัยแล้วก็ชูทางด่วนแล้วก็เนี่ยแหละก็มาช่วยช่วยกัน
เออ อ๋อชูทางด่วนชูทางด่วนโอ้ ร่วมเดือนโอ้โหสุดยอดโอ้ยมันไกลมากงาน
ครับผม ก็ยาวไปนู่นเลย
วันนี้งานงานจัดมวยมวยไอ้มวยใหญ่อะอ้าวจัดมวยมวยอะไร
ก็คือศึกUMuayรวมใจคนรักมวยไทยบวกกลุ่มพลังใหม่นะครับในวันนี้นะครับ
เออ เออ โอ้โหมันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่มากนะครับบอกตรงว่ามีทั้งหมดสิบคู่เอกมาอยู่รวมอยู่นี่
อ่า ครับ สิบคู่เอกสิบสิบคู่เอก
เออสิบคู่เอกมา
ครับ ของเมืองไทยในเวลานี้
โอ้โหใช่ บอกตรงๆว่าคือมารวมกันยากแต่วันนี้มารวมกันที่นี่หมดอ่า
ใช่เป็นศึกอื่นไม่มีโอกาสได้ดู
ต่างศึก ต่างศึกต่างสายเลยนะศึกยูมวย
ครับผม ครับ
ศึกใช่ไหม เออเวทีเวทีมวยราชดำเนิน
อ่าใช่ครับ ครับ
เออโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวข้างในนี่จะยิ่งกว่านี้จะอลังการเลย
ไปข้างในเดี๋ยวจะยิ่งอลังการยิ่งกว่านี้อีกบอกไว้ก่อนข้างใน
อืม ใช่เพราะว่าแสงสีเสียงนี่ไม่ต้องห่วง
แสงสีเสียงครบอยู่ข้างใน
เปิดตัวเป็นครั้งแรก
เออครั้งแรกด้วย
อ่า
ครั้งแรกด้วยนะครับพี่น้องโอ้โห
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ล้าเข้าไปนะจะตกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมมันเปลี่ยนไปแค่ขนาดนี้เออ
นะ นะ โอ้โห อันนี้ใช่โอ้ นี่ผมผมถึงมาทำไมถึงมาวันนี้เพราะว่าที่นี่เป็นที่แรกที่ผมได้แชมป์จากเวทีราชดำเนินได้แชมป์มวยโลกรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
ครับ ใช่ ครับ
สมัยนั้นเป็นจูเนียร์แบนตัมเวทไงโอ้โห
อ่าใช่จูเนียร์แบนตัมเวทอ่าฮะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะพี่ศักดิ์นะไปเชิญโอ้โหสุดยอดเลยพี่ศักดิ์แม่เปิดดีมากเลยเดี๋ยวคน
ครับผม ได้ครับได้ได้ได้
คนเต็มเวทีแน่นอน
พี่รอมาดีมาดี
นะ อ่าใช่เป็นด้านหน้าด้านหน้านี่ก็จะมีคู่มวยคู่มวยคู่มวยไหม
สวัสดีครับ
คู่คู่มวยนี่คู่มวยอันนี้คู่มวยแสงมณีกับเพชรมันเพชร เพชรมณีเห็นไหมแสงมณีกับเพชรมณีโอ้โหอันนี้อันนี้เพชรศิลากับเพชรสมัยนี่แค่คู่สองนะพี่พี่
อันนี้คู่สองครับ
เออคู่สอง
อ่าไม่ใช่อ่าอะไรนี่
อันนี้กาก้า
อันนี้ก็คือกาก้าครับ
อ่ากับ
กาก้ากับเพชรโฟกัสเปิดหัวเลยครับคู่แรกเลย
กับเพชรโฟกัส โอ้โหนี่คู่แรกเลย
ครับ
กาก้ากับเพชรโฟกัสนี่คู่เปิดหัวเลยดูดิ
ครับ
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มาก
แล้วก็มีรณชัยโยธิน
อ่า
พรหมเพชร
โอ้โห
อ่าพรหมเพชรตัวเขาเท่าไหร่รู้ไหม
โอ้โห
สองแสนสาม
สอง สองแสนสามนะค่าตัวแสงมณีนี่บอกไว้ก่อนตัวนี้
อ่าฮะ สองแสนสาม
โอ้โห
เนี่ย
คือระดับมวยเงินแสนทั้งนั้นนะบอกตรงเลยวันนี้
ครับ วันนี้มาต่อยกับ
มา
นี่ไง
เพชรมณี
เออเพชรมณีที่มันเด่นเพชรมณี
ครับผม
รายการใช่ไหมคะพี่
ดาวรุ่งเลย โอ้โหนี่รายการนี่รายการนี่
ใช่ครับ นี่นี่นะครับตามรายการเลย
รายการนี่นี่นี่ตามรายการนี่สิบ
นี่กาก้าโฟกัสครับเพชรศิลาเพชรสมหมาย
อ่า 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 อ่า
รณชัยโยธิน
อ่า
พรหมเพชรธงน้อย
อ่าลำน้ำมูล
ลำน้ำมูลเล็กฟุกน้อย
โอ้โห
จะฟุกน้อยนี่ก้าวไฟไร้พ่าย
โอ้ยต้องมาดูแล้วล่ะ
วันนี้ขึ้นชั้นมาเจอยอดมวย
อ่า อ่ายอดมวยลำน้ำมูลเล็กเนี่ยนะ
ลำน้ำมูลเล็กครับแล้วก็แสงมณีนี่ก็อย่างที่บอกสองแสนสามนี่ก็ยอดมวยเหมือนกันมาเจอเพชรมณีก็ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ดาวรุ่งดาวรุ่ง
อ่า โอ้โห ดาวรุ่ง อ๋อต่อดาวรุ่งเลย
นั่นก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกัน
เออไม่เคยแพ้ใครเพชรมณี
อ่าแล้วก็คู่เอกเจ้าก้องไกลกุหลาบดำ
โอ้โหมันน่าดูมากๆเลยนะเออ
นี่ ครับผมและที่สำคัญนี่แซน
แซนเจอ
เป็นนักชกชาวกัมพูชา
อ่า
อันนี้เป็นเน็ตไอดอลของกัมพูชาเลย
โอ้
ค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมแสนสี่
โอ้โหแค่แซนเนี่ยนะ
น่า
มวยเจ้ามันเจอเกาะเต่าเกาะเต่า
คะเนี่ย
น่าเจอก็เต่า
นี่มวยดาวรุ่งของช่องเจ็ดนี่
อ่าใช่สิก็ที่ต่อยมวยรอบปูนเสือไงอ่า
โอ้โห เออแล้วเป็นเสือนี่นี่นี่เอามามารวมก็ได้
ลูกลูกรัก ลูกรักช่องเจ็ดไอ้ยา
<laughs> ยากใช่ใช่
เมื่อวานเจอ
เออ
เออ
ป่าชุนอยู่นี่
เออเมื่อวานเมื่อวานเจอวัดชุดแล้วก็แอลเจอกับเสือ
อ่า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  แล้วก็ที่นี่แอลโอรสต่อยกับเสือดุสิต
เออ เออแล้วก็สบาย
แล้วก็สวัยใจร้ายกับปุ้มเจนเส้นโอ้โห
โอ้โหสิบคู่เอก
นี่คือเขาเรียกมวย
อ่ามารวมอยู่ที่นี่
มวยตัวลาย
ใช่
โอ้โหนี่พวกนี้เน็ตไอดอลนี่
ใช่ไหม ใช่ไหมเจ็ดไอดอล
โหติดตามกันเยอะมาก
แฟนคลับเข้ามาดูแน่นอน่
ใช เยอะมาก
แฟนคลับมาดูแน่นอน
ครับผม
เออ
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในไปดูความอลังการงานสร้างว่ามันเป็นยังไง
ไปไปไปรอเออโอเคครับเออใช่ครับไป โอ้โหพี่ พี่สั่งนี่สุดยอดเลย โอ้โห
อ่านี่ตอนนี้ครับ
นี่เราเราเราเริ่มจะมาข้างในแล้ว
คนก็เริ่มเริ่มเริ่มครับแล้วครับบรรยากาศ
เริ่ม นี่นี่พี่น้องประชาชนเราเริ่มเริ่มซื้อซื้อตั๋วกันแล้ว
ครับผม
เริ่มซื้อตั๋วเพราะว่าใช่มาตามตามตามช่องตั๋วเนี่ย
อ่าใช่ครับนี่คือช่องตัว
อ๋อมันถึงหนึ่งพันเลยเหรอคะ
อ่าใช่
อันนี้คือร้านชั้น ringside
ชั้นชั้น ringside
อ่า ringside ถ้าเป็น
ringside จะเป็นหนึ่งพัน
อ่าคนไทยหนึ่งพันแต่ต่างชาติเราก็สองพัน
คนไทย อ่า อ่าอ่า
say hello เป็นไหมเนี่ย
เออเอ
โอ้โห
อ
Hello how are you เออนี่เอ่อ right you give ticket
Why I give ticket?
เออเท่าไหร่สองพัน four สี่คนสองคน two two body four four body เออสี่คนก็มาดูเพื่อนสี่คน
สี่คนสี่คน
สี่คนก็เลยคนละสองพันแล้ว คิดดูดิ
เออ
โอ้โหสุดยอดเลยโอเค good luck เอ้ย
เออ
เห็นไหม อ่า
เอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนได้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 
พอได้พอได้ไหมพอได้ไหม
นี่บรรยากาศนะคะ
อ๋อนี่บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศโอเคเตรียมเข้าทางเข้าทางเข้า ตอนนี้
อ่าน้อง
ตอนนี้คนทยอยคนทยอยเข้ากันละคนทยอยเข้ากันละเออ
น้องจ่าขออนุญาต
ไปไปไปพี่ศักดิ์ โอ้ย
ขออนุญาตครับขออนุญาต
บรรยากาศคึกคักมากครับเย็นแอร์ข้างในนี่เย็นฉ่ำเลยนะ
อ่า
นะพี่ศักดิ์แอร์ข้างในนี่เย็นฉ่ำเลยนะดูดิบรรยากาศไฟ
ครับ ยุคนี้ยุคเป็นยุคปรับปรุงใหม่
เจอเจอแสงสีเสียงละ
ตอนล้าต่อยเป็นยังไง
โอ้โหตอนนั้นยังยังไม่ขนาดยังไม่มี
<laughs> ยังร้อนๆอยู่ใช่ไหม
ยังไม่มีแอร์ยังไม่มีแอร์ตอนผมต่อยยังไม่มีแอร์ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำแล้วครับเปิดต้อนรับ
ยังไม่มีแอร์นะเออ อ่าอ่า นี่ดูนะครับเป็นไงครับดู
เออต้อนรับโอ้โห
นี่ เป็นไงครับดู
มีไฟแสงสี โอ้โห อลังการงานสร้างเลย
นี่เราเพิ่งเสร็จเดี๋ยวนี้เองกำลังร้อนๆเลย
สุดยอด เลยเพิ่งเสร็จเลย พี่ศักดิ์นี่สุดยอดเลยพี่ศักดิ์
กำลังกำลังนั่นอยู่แต่ว่าทุกอย่างดูดูเลยครับ
โอ้โหรวมตัวได้ขนาดนี้สุดยอดเลย โอ้โห
เดี๋ยวดูการเปิดตัวของเรานี่มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน
โอ้โห โอ้โห ใช่ใช่
ผมเชื่อว่า
เออ
ตั้งแต่นั่นมาเนี่ยจัดมวยกันมานี่ไม่มีใครเท่างานนี้
ครับ เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ครับผม
ถ่ายทอดช่องไหนคะ
ถ่ายทอดทางเพจของยูมวย
ครับ อ่า
แล้วก็ YouTube ของยูสปอร์ต
เออโอ้โหติดตามได้ติดตามได้นะครับ
ครับผม ติดตามได้ดูเราเกิดของเราเป็นยังไง
อ่า โอ้โหดูนี่
นี่
นี่ซ้อมกันไว้ก่อนซ้อม
ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยว
ซ้อมเพื่อเปิดซ้อมเพื่อเปิด
อ่าเดี๋ยวของจริงจะอย่างนี้
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะไปเต้นด้วยดีกว่า เดี๋ยวไปเต้นด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสุดยอดโอเควันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลาไปก่อนเพราะว่า
สวัสดีครับเตีย
ยังยังยังเดี๋ยวดูอะไร
เออ
อ่า
เอาเดี๋ยว
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดูนี่ครับนี่ดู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 นี่ครับเห็นไหม
ดูบรรยากาศก่อน นี่คนจะเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วแล้วคนจะเริ่ม
ดูดู
ทยอยเข้ามาแล้ว
ดูจอข้างบนครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เออ
เสีย
เห็นไหม บรรยากาศมัน
เป็นไงครับ
มันมันน่าเข้ามา
อืม
เขาเรียกมาดูชมอ่ะ
คือเราต้องการว่า
สวัสดีพระเจตอ่า
เราต้องการให้ ยังไงบรรยากาศเก่าๆเหมือนตอนที่ล้าต่อยอย่างนั้นนะ
อ่า เห็นไหม ที่กลับมานะ
ให้กลับมา
เชื่อไหมตอนที่ผมต่อยนะไม่มีที่เดิน
เออ โอ้โห ไม่มีที่เดิน
เดินไม่ได้เพราะมัน
ใช่
แน่นมาก
ใช่ไหม
คนอ่าใช่
โอ้ อ่า
อ่าอ่าไปไปไป
สวัสดี เห็นนะโอ้โห
สวัสดีครับ
ผมดูอยู่ผมดูอยู่
สวัสดี
ไม่น่าเลยวงการมวยไม่น่าเลยสิไม่ได้ไม่ได้ มันถ้าถ้าโบสวันนั้นบอกเฮ้ยตัดสินไปแล้วตัดสินไปแล้วต้องเป็นไปตามนี้ตามแบบเฮียแคลเมื่อก่อนที่ผมต่อยกล้องคนนี้นะ
เดี๋ยว อ่า
เออตอนต่อยต่อยกล้องคนนี้เห็นไหมบอกเฮียแคลเฮ้ยไม่ได้เขาเดี๋ยว
ก็
สงสัยเขาจะ
ก็ก็นั่นมันแคลไอ้นี่ไอ้ไอ้บอสมันไม่แคล
อ้าว
เออ ไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เป็นไรทุกอย่างแก้ไขได้โอ้โห
มันผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วแก้ไขได้
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว
อันนี้เสียนาวเจ้าของศึกเพชรยินดีนะอ่าอ่านี่นี่นี่
ใช่ครับ นี่นี่เดี๋ยวผมบอกก่อนเลย
อ่า
ผมบอกก่อนเลย
ครับผม
ว่านี่แหละที่เราจัดได้ทุกวันนี้เนี่ยรายการมวยอย่างนี้
เออ
นี่แหละครับ
โอ้
นี่แหละครับ
นี่นี่เป็นผู้มอบนักมวยให้มาบ้างเออ
นี่ ครับ นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่
นี่นี่มาแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเปิดตัวด้วยเดี๋ยวมาเปิดตัวด้วยครับนี่
รถถังรถถังรถถังโอ้ใช่รถถังวันนี้
เดี๋ยวมีต๋องสิทธิ์ชอยมีรถถังแล้วก็สนุกเกอร์อะไรนะ
เออ อ่า รถถังอ่า ลูเกอร์นุก
นกสนุกเกอร์อ่านี่ครับอ่า
เออ นกสเกอร์เออ เออ
นะครับ
โอ้โหใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆรายการใหญ่ใหญ่มาก
นี่ ครับ
เออ
นี่ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยต่อก่อน
ครับ อ่า
ก็คือนี่
ครับ อันนี้
เดี๋ยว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 
นี่เจ้าของศึกเพชรยินดี
ใช่ครับ
คือเสี่ยเนา
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผม
เออเพิ่งเพิ่งจัดไปใหม่
คือเรียกว่า เราขอเราขอหมอนักมวยคนไหนได้หมด
เออขอนักมวยคนไหนก็ได้หมด เอามาเลยเออ
ฟุกน้อยก้าวไฟไร้พ่าย
เออ เออ
ปกติแล้วจะต้องไว้ทำงานเองแต่พอเราไปขอเอาไปเลย
นะ โอ้โห เออไหม เออเอาไปเลยมาจัดเลย
ทีแรกไม่กล้าเพราะอะไรกลัวกลัวดุ
เออ เออ
ที่ไหนได้เข้าไปโอ้โหใจดี
โอ้ยใจดี ใจดี ผมไปบ่อยละค่ายเพชรยินดีผมไปบ่อยครับไปโบสผมเออ
เออใช่ไหม โอ้โห ยิ่งเสียบอสเป็นไงโอ้โห
เสียโบสก็ยิ่งใจดีใหญ่เพราะวงการมวยใช่
ยิ่งกว่าพ่อ ยิ่งกว่าพ่อ
ยิ่งพอใจใหญ่ใจดี
ใจยิ่งกว่าพ่อใจใหญ่
เออเออ
เออ อะไรได้หมด
อะไรได้หมดกับวงการมวยนะโอ้โหสุดยอดเลยเออ
ครับ นี่ก็ถึงบอกว่าแก
อืมอ่า
สุดยอดคือ เรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราเราถึงได้มาเนี่ยขอตัวไหนได้เจ้าเพชรศิลานี่ยอดเยี่ยมของกกท
ใช่ อ๋อ โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยเป็นไงพอเอามาเอาไปนี่
เห็นไหม นี่เพชรศิลานี่ก็จัดอยู่นะเออแต่ขอมา
เอาใช่ดิเป็นคนอื่นเขาว่าไว้ทำงานไม่ให้หรอก
ใช่ เห็นไหม
เนี่ยเนี่ยครับมันเป็นอย่างนั้น
แต่เพื่อวงการมวยนะ
ครับผม
เออชนะนะเพื่อวงการมวยให้มันไปเดินไปข้างหน้านะ
อ่า
การมวยมันบอบช้ำมาเยอะแล้ว
บอลจำมาเยอะแล้ว
ก็เยอะก็
ฮะ
ครับ
อย่าอย่าอย่าให้มันบอบช้ำ
เออ เออครับมากกว่านี้
ลงไปกว่านี้อีก
ครับ
เลยใช่ผมว่าร่วมด้วยช่วยกันดีกว่าเออช่วยกันดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดี๋ยวแก้ไขได้ไม่มีปัญหานะเออทุกอย่างเออยังไงแก้ไขได้หมด
เออ นะ เออเออ จะได้ได้อ่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณชนะครับโอ้โห
อ้าวมา
เดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยว มาเดี๋ยวเดี๋ยว
บรรยากาศไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
มาลูกพี่ผมก่อน นี่ลูกพี่ผมนี่ครับนี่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 
อันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้านายโอ้โห
เออ
วันนี้รายการใหญ่มากเลยครับเจ้านาย
ก็นี่แหละคนนี้แหละ
อ๋อ
อันดับแรกเลยผมต้องเข้าไปหาก่อน
ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่เกิดรายการขึ้นนี้ได้ก็เพราะเขาเลย
อ่าอ่าโอ้โห
นี่
ถือว่าขอให้เกียรติให้เกียรติผมมากกว่าให้เกียรติผมมากกว่า
อ๋อ ครับโอ้โหดีมาก
ไปหาผมผมก็ดีใจ
โอ้โหร่วมด้วยเนาะโอ้ใจใจใจรักอ่ะใจรักอ่ะนักมวยอ่ะ
ครับ ครับ คือ
เออ
อะไรก็ได้หมด
เออ
เห็นอย่างนี้ทีแรกก็กลัวเหมือนกันดุ
นี่มวยระดับชำๆนี่อยู่หลาย
กลัว้ดุ กลัวดุกลัวดุที่ไหนได้
นี่ยอดยอดมวยก็อยู่อยู่นี่หมดเลย
โอ้โห พอเข้าไปใจ
พี่หมายพี่หมายน่ะ
โอ้โหได้หมดพี่ศักดิ์ขอให้บอกมาอย่างเดียวเอาอะไรได้หมด
เออ เออ
การมวยมันดีขึ้น
อ่า
ทำอะไรที่เรา
อ่า โอ้โหสุดยอดเลยครับผมสุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้โหสุดยอดเลย
ผมชกมวยไม่เป็นเหมือนพี่เขาทรายนะแต่ผมชอบมวยที่สุด
เออเน่เน่เน่
โอ้โหครับผม
เมื่อก่อนเขาทรายชกเนี่ยผมชอบอยากให้ชก
เนี่ย ครับผม ไม่มีที่เดินมันแน่นจริงๆบัตรสองพันนะตอนนั้นน่ะ
อือหือ อืม อืม
สมัยนั้นนะสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่วันนี้ต้องมาดูอีกทีว่า
อืม
คนจะแน่นเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่านะมาดูต้องมาดูใช่
เราเราต้องการให้บรรยากาศเก่าๆอย่างนั้นกลับมา
กลับมากลับมาให้มาคนชอบมวยรักมวยมาเชียร์มวยอะไรเงี้ย
เราถึงต้องเนี่ยละ อืม ครับ ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอ้โอ้พี่หมายนี่สุดยอดจริง
ครับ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  อ่าโอ้โหไม่ต้องห่วง
จัดอีกนะจัดอีกนะเอา
ไม่ต้องห่วง ใจหัว
เอาเดือนละครั้ง
หัวใจแกนี่โอ้โหยิ่ง
เดี๋ยว เออ
ถ้าอย่าง
ยิ่ง
ใช่ไหม
คนที่เพิ่งเข้ามาก็เขาอยากจะรู้ว่าเป็นงานอะไรอยู่ที่ไหนเริ่ม
กว่าอะไร
อ่า
เวลากี่โมงอะไรอย่าง
อ๋อ
เอาคันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เงี้ยค่ะ
ก็คือ
นี่อันนี้นักร้องนักร้องนักร้องหมอลำนักร้อง
ตลกครับ
อ่า
นะคะ
เออเหรอ
ไม่คืองานอยู่ที่เวทีมวยราชดำเนิน
อันนี้อันนี้ประมาณร้อยเสียง
ใช่ครับก็คือวันนี้ก็เป็น
ร้อยเสียง
ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับศึก
สบายดี
ยูสปอร์ต
อ่า
รวมใจคนรักมวยไทย
อ่า
นะครับเดินจัดมวยรายการยิ่งใหญ่โดยกลุ่มพลังใหม่ร่วมกันกลุ่มพลังใหม่ครับร่วม
โดยกลุ่มพลังหนุ่ม พลังใหม่ใช่ไหมพลังใหม่กลุ่มพลังใหม่
ครับ
มี เอฟ ซี ของของนักมวยเพียบเลย
โอ้ย
อ๋อ
บอกว่ารองานมวย
เยอะเยอะเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามวยไทยเนี่ยคนรู้จักหมดในประเทศไทยในคนรู้จักหมด
คือคืออย่างนี้ครับที่ต่อยศึกเนี้ยนักมวยใช่ไหมคือนักมวยเนี่ยพูดง่ายๆเลยเรื่องเงินรางวัลค่าตัวเนี่ยเราจ่ายเขาเต็ม
เออ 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 อืมไม่มีเออไม่
เต็มเขาเคยได้เรทเท่าไหร่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็อย่างแสงมณีสองแสนสาม
แสงมณีสองแสนสามจ่ายสองแสนสามเลย
ผมถามว่า ผมถามว่าใครจะจัดได้ล่ะ
เออโอ้ยจัดยากครับ
มันมันจัดยาก
ใครจะมาเก็บได้สองแสนสามยากเลย
เออ ใช่ครับอ้าวนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเชิญ
โอ้อันนี้
นี่ครับนี่
อันนี้น่าจะเมื่อก่อน
โอ้โห
ท่านเป็นรองในสนาม
เออ
เป็นในสนาม
เป็นนาย
เป็นตอนนี้เป็น
เล
สนาม
ย
นายสนามแล้ว
เออตอน
ไม่ใช่เดี๋ยว
ตอนนี้
นี้เป็นเป็น
นี้เป็นประธาน
เป็นประธานแล้ว
ประธานอ่า
มีแต่สนามคนใหม่มา
ครับ
โอ้
แล้ว
ครับ
เนี่ยนี่เป็นประธาน
ครับ
ในสนามมวยนะเป็นประธานสนามมวยของเวทีราชดำเนินนะ
นี่
เออ
เดี๋ยวถอดหน่อย
อ่า
อ่าเดี๋ยวจำไม่ได้เพราะใส่แมสแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้เออนี่นี่
โอ้ อ่าเป็นไงสมัยตอนเขาทรายเป็นแชมป์โลกนี่อยู่ทุกทุกที่
ทุก
นัด
อยู่ทุกนัดเออไม่เคยพลาด
ทุกนัดทุกนัดทุกนัด ก็มีอะไรขอให้บอกมีอะไรเรียกว่าท่านดูแลอย่างดีพวกเรานี่
มีอะไร เออมีอะไรบ้างครับ โอ้ยสบายเลย
นะสบายดีนะคิดถึง
สบายสบายดีครับโอ้ยยังเนี่ยผมมาก็ได้เป็นอ่า
เออ
เป็น
เนี่ยเป็น ambassador ของยูสปอร์ตแล้ว
เรายูสปอร์ต
ผมดีใจครับนี่นะมาร่วมด้วยช่วยกันครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนขึ้นเวทีมีมอบเนี่ย
ครับ ครับ
ขอเวทีขอในสนามมวยผม
ครับ
ให้เขาขึ้นมอบก่อนเลยได้ไหม
เออ
ได้สิครับ
นะนะ
เออ
ขอให้ส่งเสียง
เขารู้
อะไร
มาอย่างเราได้หมด
เนี่ยผมผมเรียนเลยนะ
ครับผม
พี่เฮียตีจะมาไหมคะ
เอาให้คนแรกเลยนะ
ครับผม
เวทีนี้
หมื่นเขาจะมอบหมื่นหนึ่ง
เฮียตีเอ้ย
ครับผม
พอดีเราจะได้เอาไปช่วยกัน
ไม่มา
ได้ครับ
ถามไม่
ไม่มา
ได้ได้ครับ
มา
น่าจะโดน
ได้ครับ
ให้เขาขึ้นก่อน
เออ
มีถามมี
เลย
ได้ครับ
ถาม
แล้วค่อย
ได้ครับ
เออ
แล้วก็มี
ว่า
ครับครับ
อ๋อ
เชียร์ แอล โอ รถนะคะ ตอนนี้เนี่ย เอฟ ซี ของแต่ละมวยเนี่ยเข้ามาบอกว่าเชียร์เชียร์หลาย
อ๋อ
ของหนูเป็นเป็น
คน
อ๋อ
เป็น
TikTok ค่ะ
ถ่ายทอด
TikTok ไลฟ์
TikTok
อัน
อ๋อ
ถ่ายทอด
นี้
เออ
อันนี้
ตอนนี้ live live อยู่ไลฟ์อยู่ live TikTok อยู่ครับ
เอ่อ เขาสายสบายมวย
เออสมัยใช่ครับคนดู เอ่อแสนเจ็ดแสนแปดแล้วเกือบสองแสนแล้วครับ
อ่า
คนดูนะ
เขามาเชิญด้วยนะ
อ่า
เขาบอกดูบ่อยเขาเชิญ
เออ
ดีครับดีดี
กำลังรอรอคนเข้ามาดูแล้วก็ได้เวลาห้าโมงปุ๊บก็จะคู่แรกเลย
ครับ ครับผม
คู่แรกใครนะกาก้า
กาก้ากับโฟกัส
โฟกเออเห็นไหมกาก้ากับโฟกัสเป็นคู่แรกเลยคิดดูดิ
เพชรโฟกัส ครับ ครับผม ครับผม
เออ
รักใครเชียร์ใครก็ไปดูในช่อง
ในช่องในช่อง
อ่า
ยูมวย
เพจของยูมวย
เพจของยูมวย
อ่าแล้วก็ YouTube ของยูสปอร์ต
ยูสปอร์ตด้วยอ่ะ
ครับผม
สองช่องทางอ่า
ครับผม
ยูมวยกับยูสปอร์ตนะครับถ่ายทอดไลฟ์สดวันนี้อ่า
อ่า ครับผมครับ
โอ้โหสุดยอด
อ๋อมี เอฟ ซี จะตามกันมาเพียบเลยนะคะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวกำลังมากำลังมากันแล้วแหละอ่า
ก็เนี่ยครับ
ไลฟ์กันวันนี้นะครับอืม ขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้ก็เอ่อ
เราจะไปดูอะไร
ไม่มีอะไรแล้วข้างหลังไม่มีอะไรละไม่มีข้างในอ่าแค่นี้เราดูข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆงานเราถึงจะไลฟ์นะคู่แรกนะคะ
ใช่ใช่ใกล้ๆดีที่อ่า
เดี๋ยวจะฝากฝาก ก็ก็ใกล้ก็เริ่มคู่แรกตอนห้าโมง
ฝากไว้ ห้าโมงเย็น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะคู่แรก
อ่า ใช่ คู่แรกเราเดี๋ยวเราไล่กันอีกทีเนาะวันนี้ต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อ่ะยังยังเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณห้าโมง
ห้าโมงห้าโมงอ้าวห้าโมงห้าโมงรอห้าโมง
เดี๋ยวห้าโมงเราไลฟ์
รอห้าโมงก่อนไล่อีกทีเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยี่แปด
อ่ะยี่สิบแปด
ผมไปซัดลูกพี่อีก
เออได้ได้ได้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดว่าผมจัดมวยยี่สิบแปดไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าใช่ใช่ห้าโมงเย็นโอเคโอ้โหนี่กำลังดูดูบรรยากาศเริ่มเริ่มทยอย
นี่ลักษณะ มวยนะคะดูมวย
เริ่มทยอยดูดูเข้ามานั่งกันแล้วเริ่มเริ่มซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานั่งกันอ่าอันนี้ชั้นสองนี่ชั้นสองนู้นชั้นสามอืม
นะคะนะ อ๋อไหนชั้นสอง
นี่ชั้นสอง
อ๋อชั้นสองแล้วตรงนี้นะคะ ringside
อ่าใช่อันนี้ชั้น ringside ringside นี่จะอยู่ข้างล่าง
นี่เป็น
อ่า
ส่วนที่
ringside อยู่ข้างล่าง
ถ่ายทอดนะคะ
ringside คืออยู่ข้างล่างอ่า อ่า ชั้นสองมันก็จะมีล่อไปนู่นไปถึงนู่นอ่ะนั่นนั่นจะนะ วี ไอ พี จะ